สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Non TK.7 นะครับก็วันนี้นะ ผมจะมาสอนเปลี่ยนเสื้อทีมนะทุกคนก็ ผมเคยสอนไปแล้วในคลิป แนะนำกิจกรรมนะทุกคนแต่ว่าบางทีแบบ มันเยอะใช่ไหมแนะนำกิจกรรมมันเยอะบางคนก็ไม่ได้ดูใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนจะได้ดูง่ายๆนะ ตอนแรกนะครับทุกคนเข้ามาในเกมเสร็จแล้วนะให้เราเลื่อนไปสุดเลย เข้ามาใน Squad Building Challenge นะครับ เข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปใช่ไหมทุกคน พอกดเข้าไปเสร็จแล้วให้เรา เลือกไปที่ League Kit นะครับ พอเข้าไปใน League Kit เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะทุกคนว่ามันมีแบบลีกเต็มไปหมดเลย ให้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้ทีมเสื้อทีมจากลีกไหน แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกเสื้อทีมได้เองนะทุกคน มันจะเป็นการสุ่มเสื้อทีมว่าเราจะได้เสื้อทีมอะไรนะทุกคน ก็เข้าไปใน View Challenge นะทุกคน พอเข้าไปใน View Challenge เสร็จเนี่ยทุกคนแล้วก็ ทำการเนี่ยทำตามเงื่อนไขนี้เลยทุกคน ก็ถ้าจะง่ายๆนะเราก็กำหนดไว้เลยอะขั้นต่ำ70แล้วเราก็เอา สัก80ก็พอนะทุกคน ไม่รู้ว่าตัวจะพอหรือเปล่า นะทุกคนให้เรากด search ไปเลย อ๋อ แต่ว่าทุกคนที่เรามาเนี่ย คือต้องมาจากพรีเมียร์ลีกนะ พรีเมียร์ลีกไม่มีเลย พรีเมียร์ลีก อ่ะเนี่ย แล้วเราก็เอาตัวไปใส่นะทุกคน พอเราเอาตัวไปใส่เสร็จครบปุ๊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 บ11 คน OVR รวมๆกันแล้วเกิน 70อ่ะเนี่ย พรีเมียร์ลีก11 คน เสร็จแล้วเราก็กด submit กด submit เสร็จแล้วเราก็จะได้เสื้อมานะทุกคน เป็นเสื้อของลีกที่เราสุ่มได้นะทุกคนอ่ะอย่างผมอย่างเงี้ย ก่อนแรกนะทุกคนพอเราถ้าเกิดเราได้เสื้อมาปุ๊บให้เรากดเข้าไปใน customization นะทุกคนเข้าไปเลย พอเข้าไปเสร็จแล้วอันนี้โลโก้ใช่ไหมอ่ะโลโก้เราผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะ คือการเปลี่ยนในเกมนี้นะทุกคนจะไม่ใช่แปะแล้วเราก็ไปพอแปะเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ไปนี่นะเราต้องลากไปนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ลากไปอ่ะเนี่ยได้แล้ว บางคนอาจจะแบบเอ้ยชินกับเกมอื่นมานะเมื่อก่อนผมก็เป็นนะทุกคนคือชินกับเกมอื่นมานะทุกคนแล้วก็แบบว่า ทำไมเรากดแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้วะ ที่ไหนได้นะคนมันต้องลากเอานะทุกคนเนี่ยมันต้องลากหมดเลยนะทุกอันเลย อ่ะเสื้อทีมก็เหมือนกันอ่ะตอนนี้ผมมี แมนยูกับแมนซิตี้นะทุกคนผมใช้แมนซิตี้อ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนเป็นแมนยูผมก็ลากเสื้อทีมแมนยูไป อ่ะได้แล้วแค่นี้นะทุกคน เราก็จะได้ใส่เสื้อทีมแมนยูแหละ นะทุกคน ก็แค่นี้นะทุกคน คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่มาสอนเปลี่ยนเสื้อทีมกับหาชุดเฉยๆส่วนนะทุกคนถ้าเกิดใครแบบว่าอยากมีชุดที่แบบแปลกใหม่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะต้องเสียตังค์หน่อยนะทุกคนเพราะว่านี่ทุกคน ชุดแปลกใหม่นะมันแล้วแต่เดือนนะทุกคนมันก็จะมีชุดสุ่มมาให้เรื่อยๆนะบางทีก็สวยบางทีก็ไม่ค่อยสวยนะทุกคน ของไอ้นี่นะแต่เราต้องเติมเงินนะทุกคน เติมเท่าไหร่ล่ะเติม349นะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ว่าตอนแรกๆเนี่ยเติมแค่ประมาณ299บาทหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะทุกคน อันนี้เหมือนเขาเพิ่มมาเป็น349บาทนะ แต่ว่าของนี่คุ้มแน่นอนถ้าเกิดเราเติม349บาทนะเราจะได้ 1,000 FIFA Point 3นักเตะโหดๆ100ขึ้น แล้วก็ 15,900 skill boost ไอตัวอัปเกรดนักเตะ 1,230,000 แล้วก็เงินอีก17ล้านนะทุกคนเกือบ18ล้านนะก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะทุกคน แล้วเราก็จะได้นักเตะโหดมา3ตัว แล้วเราก็จะได้เงินมาอีก17-18ล้านนะทุกคนถือว่าคุ้มนะแล้วเราก็จะได้ เสื้อทีมสวยๆมานะทุกคน ก็ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเล่นเลยแล้วแบบอยากให้ทีมมันโหดเร็วๆนะ ผมแนะนำให้เติมนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเติมทีเดียวนี่คือแบบว่าบอกเลยว่าทีมนี่โหดเลยนะทุกคน ก็ขอจบแล้วเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ถึง50ผู้ติดตามนะครับแล้วก็ขอสัก100ไลค์ก็ได้นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ